อันนี้นะก็มีเป็น น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะน้ำมาเยอะเลยนะแล้วก็อันนี้นะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะก็ เด่นๆนะก็จะมีเป็นวันจันทร์นะ High Priestess วันพุธ Magician นะราศีก็จะมี The Moon ราศีมีนนะ Devil มังกรนะแล้วก็ The Lover คือเมถุนนั่นเองนะอันนี้ก็ไม่มีธาตุดินอย่างเดียวนะ จากหน้าไพ่นะห้าถ้วยนะเป็นคนเก่า นะเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีการเสียดายเสียใจนะคือเขาเสียดายในสิ่งที่มันจบลงไปแล้วหรือว่าคิดถึงคนบางคนก็ได้นะที่ move on กันไปแล้วนะแต่หกดาบนะเป็นไพ่ที่ดีนะเพราะว่าเป็น move on ที่ทิ้งปัญหาเดิมไว้แล้วลงเรือลำเดียวก็ไปต่อได้นะก็คืออาจจะมีการแยกห่างในช่วงนี้นะแต่เดี๋ยวก็วนกลับมานะหกดาบ everything is fine นะเขาคิดว่าเดี๋ยวอะไรก็ต้องดีขึ้นนะก็เฝ้ารอการติดต่อเลยนะก็มองโทรศัพท์เลยนะว่าคุณจะโทรมาหรือข้อความมาหรือเปล่านะ Magician นะก็เป็นแนวคนที่ฉลาดนะเจ้าเล่ห์หรือว่า เป็นคนที่มีไหวพริบดีนะแล้วก็เป็นคนเก่งนะในหน้าที่การงานหรือทุกอย่างนะพลิกแพลงสถานการณ์ได้หมดนะแต่มาเจอดาบปักคุณขนาดนี้เลยนะอันนี้ไม่ใช่10ดาบนะมัน10ดาบจะมีอีกใบหนึ่งนะนี้เป็น everything is fine นะสำหรับนี้นะก็ เขาคิดอยู่นะว่าจะทำยังไงที่จะให้คุณได้กลับมานะ Magician เขาเริ่มคิดแผนแล้วนะแล้วก็คนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้าชู้ด้วยก็ได้นะคิดที่จะชัดเจนนะเขาชัดเจนในใจแล้วก็ได้นะเป็นคนที่ขี้หึงด้วยก็ได้นะปากเสียใจร้อนมุทะลุนะแล้วก็พูดจาไม่ค่อยดีกับคุณนะแต่ว่า อีกในหนึ่งก็คือเป็นคนที่ติดมีอีโก้ด้วยนะ King of Swords นะแต่ว่าเขา น่าจะคิดที่จะชัดเจนแล้วนะเขารู้แล้วนะว่าสิ่งที่ชัดเจนในใจเขาที่สุดก็คือเขาก็คือมีความรักให้กับคุณนะนี่มีคู่ด้วยนะเป็นไพ่คู่อยู่นะ The Lover ก็เป็นรัก รูปแบบหนึ่งนะที่มีความ passion หรือ อะไรที่มัน สิ่งที่ดึงดูดกันอยู่นะสามถ้วยนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมา reunion กันนะ แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะไป คิดเยอะเรื่องคุณอยู่นะเพราะว่าห้าถ้วยนะล้มไปแล้วนะ จริงๆความรักมันยังมีเหลืออยู่นะสองถ้วยข้างหลังตั้งอยู่นะเขาไปมองตรงหน้าที่มันเสียไปแล้วนะอาจจะ มีคนอื่นที่ชอบคุณหรือชอบเขาอยู่ก็ได้นะสองถ้วยนะคืออะไรที่เก่าๆที่มันจบไปแล้วนะ จบชั่วคราวก็สามารถที่จะกลับมาได้นะเพราะว่ามี Magician นะแล้วก็มีหกดาบนะหกดาบนี่คือไม่ได้ move สุดนะเดี๋ยวก็กลับมาแต่ว่า ตรงนี้นะมองอีกมุมนึงก็ได้เหมือนกันนะห้าถ้วยนี่คือถ้าไม่เอาของเก่านะของใหม่มีอยู่นะแต่คุณอาจจะมองไม่เห็นนะว่ามีใครแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่านะสองถ้วยตั้งอยู่ก็คือยังมีความรักอยู่นะจะจากคนเก่าที่ล้มลงไปแล้วก็ตามหรือจะจากคนใหม่ก็ได้นะที่กำลัง แอบมองอยู่ด้านหลังคุณแล้วคุณไม่รู้นะว่ามีใครแอบชอบคุณอยู่นะ สามถ้วยนะก็มีการที่ว่า จะได้ไปพบปะนะเพื่อนฝูงหรือมีข่าวดีหรือได้กลับมา reunion กับคนเก่าๆก็ได้นะเจ็ดถ้วยนะคิดมากคิดเยอะนะหรือว่า ฝันกลางวันนะมาวาดมโนได้เลยนะ3กับ7นะบวกกันได้10ถ้วยนะก็คือเป็นคนที่เคยมีความ รักความสัมพันธ์นะเคยเป็นครอบครัวเป็นแฟนกันมาก่อนได้นะ10ถ้วยเลยนะแล้ว7มาลบ3เหลือ4ถ้วยนะก็ มีความเรียกว่าเบื่อหน่ายความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เหมือนกันนะในความหมายโดยในนะแต่มีเกณฑ์ถ้ากลับมาอาจจะมีความสุขขึ้นก็ได้นะจะคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามนะคุณจะได้ไมตรีนะถ้าเป็นคนใหม่คุณก็ จะได้เป็นลักษณะของ friend zone กันก่อนนะมาแนวเพื่อนนะแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะเพราะเป็น Devil นะคือ มี ลักษณะของมีคนชอบแต่ยังไม่ลงตัวนะ Devil เนี่ย เป็นด้านมืดด้าน dark ด้านเทานะก็คือ ถ้าไม่ได้คนนอกนะบุคคลที่3นะที่เขาเข้ามานะหลังจากคุณเลิกลาไปแล้วหรือว่าหันหลัง กับคนเก่าไปแล้วนะคุณจะมีคนเข้ามาชอบนะในเชิงชู้สาวนะถ้าเป็น Devil นะแล้วก็ เป็นลักษณะของความผูกพันนะอาจจะมีพันธสัญญากันในอดีตนะทำให้ถ้าเป็นในแง่ของคนเก่าที่ move on ไปแล้วนะเขายังตัดจากคุณไม่ได้เลยคุณก็ยังตัดจากเขาไม่ได้นะยังผูกพันกันเยอะเลยนะ10ไม้นะด้านนี้ก็10ถ้วยนะทำให้เขา move ยังไงเขาก็ยังรู้สึกถึงคุณอยู่นะค่อนข้างจะทรมานนะทั้ง Devil และ10ไม้นะแต่ว่าในแง่ของ ความรักความสัมพันธ์อื่นๆนะถ้าไม่ใช่คนเก่านะก็คือมีคนชอบคุณแบบชู้สาวนั่นเองนะไม่ใช่เพื่อนนะ แล้วก็ High Priestess นะในความรู้สึกนะของคนที่เขาจบไปแล้วแล้วเขาเฝ้ารอการติดต่อคุณนะ เขาก็ยังคงนึกถึงคุณอยู่เสมอนะ High Priestess นี่คือลืมไม่ได้นะยังอยู่ในก้นบึ้งเลยนะมีเสน่ห์นะเป็นอะไรที่บางคนอาจจะไม่ได้ดูเหมือนสวยเด้งเกาหลีมาเลยแต่ว่ามีเสน่ห์ลึกลับนะทำให้เขาลืมคุณไม่ได้นะก็คือ เป็นแนวสวยน่ารักก็ได้นะหรือมีความมีเสน่ห์นะทำให้ดึงดูดเขานะมันถึงได้มี Devil นะตัดไม่ได้นะคือเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีอยู่นะ หรือสวยเลยก็ได้นะแต่สวยแบบที่มันไม่ใช่สวยแบบตลาดทั่วไปอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีบางอย่างด้วยนะอาจจะด้วยนิสัยหรือ เคมี passion อะไรบางอย่างนะในตัวราชินีพระจันทร์คนนี้นะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนยัง มีคุณอยู่ในใจเสมอนะเนี่ยคิดถึงมากเลยนะกลางคืนก็มีการเก็บไปฝันด้วยนะคิดมากนะบางคนถ้าคิดมากก็อาจจะ จาก ใต้ส่วนลึกจิตใจนะก็อาจจะเก็บไปฝันได้นะก็อาจจะถึงขั้นละเมอนะบางคนหรือบางคนก็คือถ้ากังวลเรื่องอะไรมากนะมันจะมาสื่อในความฝันก็ได้นะหรือมีการฝันถึงกันได้นะ The Moon นะคิดถึงด้วยก็ได้นะก็อันนี้เขาก็ชัดเจนอยู่นะว่าเขารู้สึกรักแล้วก็ยัง หลงคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นยังมีบางอย่างที่รู้สึกมีเคมีแล้วมี passion อยู่ก็คงจะ มีวันได้กลับมาติดต่อกันนั่นเองนะหรือไม่เขาก็คิดอยู่นะว่า ไม่อย่างนั้นนะก็คือนอกจากรอคุณกลับมานะเขาก็จะมีการ action เองก็ได้นะ King of Swords นะเพราะว่าเริ่มเป็นอะไรที่เป็น Magician นะคนนี้เจ้าเล่ห์นะเขาก็ต้องวางแผนของเขาไปนะว่าทำยังไงจะได้กลับมารักกับคุณดังเดิมนะเพราะเขารู้ตัวแล้วนะว่ารู้สึกกับคุณเยอะมากนะแล้วก็ไม่สามารถตัดคุณได้นะทรมานด้วยนะ คิดมากด้วยนะแต่ถ้ามีคนใหม่เข้ามานะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะก็อาจจะเป็นลักษณะของ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะ friend zone นะอาจจะมีคนมาชอบคุณก็ได้นะหรือฝั่งเขาก็อาจจะมีก็เป็นไปได้นะเพราะมันขึ้นมาก็ได้ทั้งสองแบบนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้